ผมจะตายแล้วผมผมกำลังจะตาย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพยอตา อันอันนี้ชอบอันนี้ชอบเด็กฝึกงานปะทะหัวหน้า เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กฝึกงานมาปะทะกับหัวหน้าทีมเราอะดูกันว่าใครจะเล่นเก่งกว่ากัน หรือใครจะมี skill play ที่เวอร์กว่ากันอ่ะประมาณนั้น
หรือว่าเราเป็นคนกลางดีไม่ค่อยมั่นใจเลยคนเล็ก
ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนครับไปไหนไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ
เออ
ตาย สวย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 ครับ
โอ้ my god ข้างหลัง
เอ้ยไปไหนไอ้เจ้าสาว อะไรอะไรตายไปหนึ่ง
เออ
เอาเงินมาเอาผนังไม่พังเอาพังแล้วเอาประตูก็มี
เฮ้ยมีคนอยู่มีสายงาน
โอ้ โห
มีสายงาน
โอ้โห อ่านี่สงครามหรืออะไร อะไรอะไรเราคุณพี่ครับผม
พี่พัดพี่พัดโดนทุบอยู่ข้างหลัง
สวยมันจะตายแล้วมันโลมากโลมากโลมากมากเออสวยโอ้โหใครจะเปิดพ่นไฟ
มันเอาอาร์ พี จี มายิงส้มหมดแล้วเหลือแต่สีม่วงลุย
เออต้องจะ ขโมยได้แล้วเว้ย
สวยมาก
วู
ทำได้ดี
้
โอ้ยอด
เริ่มได้ดี
เฮ้ยมีคนอยู่
เอาอะไรวะเนี่ย
ผมมาทักทายครับ
<laughs>
นี่อยู่ตรงนี้ซะด้วยอยู่ตรงนี้ซะด้วย
ใกล้เลยใกล้เลย
เดี๋ยวเราต้องส่งส่งจดหมายทักทายเขาซะหน่อย
อุ้ย
อุ้ย แก๊ส
อืมอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ยมันมันมันอยู่มุมพี่ระวังนะมันดักมุมกัน สวยครับ
เออ
สวยครับสวยครับ
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้าอ่ะกำลังมาชุบอุ้ย
เออ
อุ้ยอ่ะมีคนอยู่ข้าง
เอ้าสีม่วงได้ไปแล้ว
อุ้ยเอ้าตอนไหนวะ
บนด้วยอ่ะ เออทุบมันทุบมันเออ
ตาย
อืม
มัน
ตาย
สวย <laughs>
อือโอ้โห
อยู่ข้างหลัง
กำลังถอนเงินนิ่มๆอยู่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โอเคสวยสวยสวยมากๆสวยมากๆว้าว
เว้ย มา
ว้าว
โอ้โห
ตึงจัด
กองโจร
โอ้มันก็ต้องได้อยู่แล้วเราทีพวกเราอ่ะโอ้โหโคตรเท่นี่เป็นยังไงล่ะเริ่มต้นได้ดี
เฮ้ยปันปัน support แปดพันหกเลยเหรอคืออะไร
เอ้ย
support อะไร
ทุบตึก
เฮ้ย
ใครมาใครมาฝั่งนู้นเหรอ
เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวทักทักทายทักทายประชาชน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปล่อมันพี่ไปล่อมัน่
นี่แน ผมต้องไปปล้นเงินคืน
แบบตึงๆเออ
เอ อ ยังเอาไอ้ตัวเล็กเฮ้ยบ้าไปแล้ว
เอาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมจะตายแล้ว
เออ
เออ
ผมผมกำลังจะตาย
เฮ้ยมีข้างล่าง
อ๋อนี่ไงวิโรจน์พี่ ไอตัวเล็กนี่มึงตาย
อุ้ยโอ้โหปันไม่โดนเออ
อะไรนะเขาจำหน้าไว้แล้ว
เอาอย่างงี้
เอาไปกินแล้วแล้วผมแล้วผมตั้ง
ไปโดดโดดซิปโดดซิป
ระเบิด
อ้าว
เอ ที เอ็ม อยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพยอตา พย พยอตัง
แล้วตังค์ไม่มีใครเอาก็อยู่อย่างนั้น
หนึ่ง
ตังค์ก็ลอยอยู่อย่างนั้นนะ เออแม่ง
ครับ
มาดิ
โอ้ย
มาดิ
ตกแล้ว
เออสวย
เออ หายตัวสลาย
อ่ะ เอ้ยเอาเอา
<laughs>
มันน่าจะมีมันน่าจะเอาเออสู้ๆนะ
เกิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอพี่รอ
อ๋อ
<laughs>
เออเออนั่นแหละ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 
ไปไปโอ้โหไปถึงไหนเลย
โอ้โห
ไปไม่ถึงไหนเลยมึงแอบแอบ
นึงไอไอตัวเล็กไอ
เออ
เอ
ตัวเล็กไอตัวเล็ก
อ
เออเฮ้ยหลังมา
เอ้ย
แป้งเราเราทุบเขาโดนไหมเนี่ย
เออ
เออ
ไม่อ่ะ
เออ
ทักทายสวัสดีค่ะนี่เฮ้ยไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะเออว่าว่าแผนนี้ได้ผล
เฮ้ยมันเอากล่องมาแล้วมันเอากล่องมาแล้ว มันอยู่ข้างบนนี้
เฮ้ยโอเคนี่ไงสีส้มสีส้มอีกแล้วสีส้มอีกแล้วสีส้มอีกแล้วส่องสิเอ้ยมีเอ้ยมีมีดักคนหนึ่งมีมีมีรอดักคนหนึ่งนี่ไงมันซุ่มมันซุ่มเดี๋ยวผมใช้บาซูก้าสักทักทายสักหน่อย
เฮ้ยอันแน่ อุ้ยโดนบาซูก้าเข้าแล้วไง
ดอกตัวเองด้วยนะไม่ใช่อะไร
อันนี้เดี๋ยวพี่พี่ยิง zipline ไป
โอเคครับ
มา
วายมันล่องหนกันจะจะไปละ
ข้างหลังครับหลัง
ไหน
เออ
ขอตีก่อนก่อนไปมึงมาดิเลย
เอ้ยเราลองเล่นแบงก์อิดดีกว่าจะได้ไม่ต้อง cash out แล้วฝากเงินเอา
เออเออเอ้ย
อันแน่
ฮันแน่ฮันแน่ทำเป็นซ่อนซะด้วยทำเป็นซ่อนซะด้วย
มาเลย มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยว
โอเคครับสวยงาม
เออ นี่นี่
โอเค
ฝากฝาก
ฝากเลยฝากเลยฝากเลย
สวย
โอเคสวยงามครับ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
โอเคสวยครับสวยงามครับ
อ๋อเก็บหอมรอมริบเฮ้ยเรา
เยี่ยมยอด
มีมีมีคนมีคนไปข้างหลังนะพี่มีคนไปข้างหลังนะระวังนะมันถือแล้วน่าจะเป็นระเบิดอ่ะเนี่ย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 
มีตังค์แค่
โอเคสวย
เออแตกไปด
สวยิงามครับมีหกพันตรงนั้น
เออ ไปตรงห้ากันมันมีคนสู้กันอยู่
โอเคโอเค
เอ อสวยแป้ง
โอเค
ขอบใจ
มาเลยมาเลยครับมาเลยโอเคสวย
มีคนมามีคนมาตัวละหนตัวละหน
หันโอเคสวย
สบายมีคนอยู่ตรงนี้เฮ้ยข้างล่างเต็มเลย
สวยสวย
มีคน
แซบ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอยู่ในดง
อุ้ยโอ้โหสีสีสีโอ้โหสีสีม่วงโอ้โหแม่งโคตรวุ่นวายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโห
โคตรเยอะ สีส้มอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ยสีส้มอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันได้แล้วป่ะน่ะ
ไหน ไม่ทันมั้งสีส้มไม่ได้ฝากเราเฝ้าเราเฝ้าเลยเราไม่ให้สีส้มเอา
เออ ยังยังได้อยู่
เจ็ด
อยู่ข้างล่างพี่
ไง
อึ๊บโอเค
สวยโอเคเอาตังค์มึงมา
เออเอา
ข้างหลังครับข้างหลังเพียบเลยเพียบเลย
นี่พี่ อุ้ยโอ้โหข้างล่างข้างล่างครับข้างล่างครับแอบอยู่แอบอยู่ล่องหนล่องหนระวัง
โอ้โหเกือบเก็บแล้ว
เอ้ยสวยสวยโอเคโอเคโอ้โหวุ่นวายเฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กอยู่นี่
เออ
สวยครับ
ตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง
สวยครับโอเค
เฮ้ย เราเราชนะได้เนี่ย
เฮ้ย โอเค
ไปฝากไปฝากเร็วไปฝากเร็วไปฝากเร็ว
ฝั่งไหนดีฝั่งไหนดีหูตรงนั้นแม่งดักเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะอ้าเงินผมเงินผมมันเอาเงินไปแล้วมันเอาเงินไปแล้วมันเอาเงินไปแล้วเอ
โอ้มันเอาไปแล้ว
เอ้ยเงิน
อสวย
แตกแล้ว
เงิน
สวยเดี๋ยว
ตกแตก
นั่นแหละยิงสีส้ม
อื้อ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 ยิงเออสวย
เออสวยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้โหหลังเข้าอีก กูหลังเข้าเพียบเลย
เยอะจัด
โอ้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โคตรนัว
บ้ามันไม่มีใครให้ตังค์
เฮ้ยมันยังไม่พอมันยังไม่พอ
ใช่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 เรายังมีโอกาส
อีกนิดเดียว
เมื่อกี้เงินตกอยู่ไหนไม่รู้เต็มแบบเพียบแบบเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเฝ้าเราเฝ้าดีเฝ้าดีมันมาแน่
อืม
ข้างหลังหลังหลังโอ้เพียบเลยหลัง
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนี่ ข้างบน เดี๋ยวก่อนอึ๊บปุ๊บอ้ากูตาย
ฝากไปยัง ฝากอยู่เหรอ No มันฝาก A ว่ะ
ไม่ ตานี้โคตรนัวสรุปใครชนะเนี่ย
มันฝาก A ว่ะ
อ๋อสีนี้สีแดงโอ้
ไอ้สีแดง มันมีตัวหนึ่งเนียนไปฝากอีกจุดหนึ่ง
เฮ้ยเราจบไปแล้วนะกับคลิป
จบเลย
The Final เด็กฝึกงานปะทะหัวหน้า อย่าลืมไปกดติดตาม
อ๋อ
TikTok Nexon Thailand เพื่อดูชีวิตประจำวันของพี่ๆพนักงาน Nexon แล้วก็เด็กฝึกงานด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ